أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله. إنما لوجه الله. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم. فوقاهم ذلك اليوم ولقناهم نضرة وسرورا.
اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad.
اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad.
นับตั้งแต่โองการที่ 7 อัลกุรอานอธิบายถึงคุณสมบัติทั้ง 5 ประการของบรรดาผู้ทรงคุณธรรม ซึ่งเป็นสมาชิกจากครอบครัวของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมทั้ง 4 คนว่า 1. พวกเขาปฏิบัติตามสิ่งที่บนบานไว้ 2. พวกเขาเกรงกลัววันฟื้นคืนชีพ 3. พวกเขาให้อาหารคนยากจน เด็กกำพร้า และเชลยศึก เนื่องจากความเกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในข้อนี้เป็นการบริจาคอาหารติดต่อกัน 3 วัน ในสภาพที่พวกเขาหิวโหย และต้องการอาหารนั้นเป็นอย่างมาก การกระทำเช่นนี้ต้องอาศัยความเสียสละเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน ดังอัลกุรอานบทที่ 3 โองการที่ 92 ได้กล่าวไว้ว่า พวกเจ้าจะไม่ได้คุณธรรมเลยจนกว่าพวกเจ้าจะบริจาคสิ่งที่พวกเจ้ารัก และสิ่งใดที่พวกเจ้าบริจาคไป แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรู้ในสิ่งนั้นดี 4. พวกเขามีความบริสุทธิ์ใจและความจริงใจ โดยพวกเขากล่าวว่าแท้จริงเราให้อาหารแก่พวกท่านโดยหวังความโปรดปรานของอัลลอฮ์ เราไม่ได้หวังการตอบแทนและการขอบคุณจากพวกท่านแต่ประการใด โดยพื้นฐานแล้วการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างในอิสลาม วางอยู่บนความบริสุทธิ์ใจ หวังเพียงการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น คุณสมบัติของผู้ทรงคุณธรรมประการที่ 5 ซึ่งเป็นประการสุดท้ายคือ พวกเขาเกรงกลัวต่อพระผู้เป็นเจ้า ในวันที่ใบหน้านิ้วคิ้วขมวดและมีแต่ความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส คำถามที่เกิดขึ้นก็คือ ในเมื่อบรรดาผู้ทรงคุณธรรมปฏิบัติสิ่งต่างๆเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว เพราะเหตุใดพวกเขาจึงยังเกรงกลัวต่อวันฟื้นคืนชีพและการลงโทษในวันดังกล่าว คำตอบก็คือพวกเขาเกรงกลัวเพราะมันเป็นการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกับที่พวกเขาเกรงกลัวพระองค์เพราะพระองค์คือพระผู้เป็นเจ้า ในโองการที่ 11 อัลกุรอานชี้ให้เห็นถึงผลลัพธ์ของการปฏิบัติดีและการมีความบริสุทธิ์ใจของผู้ทรงคุณธรรม ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ที่ให้อาหารแก่มุสลิม3 คน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเลี้ยงดูเขาด้วยสวนที่เขียวชอุ่ม3 แห่งภายในสวนสวรรค์ของพระองค์ รายงานจากท่าน Imam ยะฟัรอัสซอดิกอะลัยฮิสสลามได้กล่าวว่าผู้ที่เลี้ยงอาหารมุสลิมจนกระทั่งอิ่มอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงประทานรางวัลแก่เขาในวันฟื้นคืนชีพมากจนกระทั่งไม่มีมลาอิกะห์และศาสดาคนใดรู้จำนวนของมันยกเว้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นพระผู้เป็นเจ้า ท่าน Imam ยะฟัรอัสซอดิกอะลัยฮิสสลามยังกล่าวไว้อีกว่าฉันชอบที่จะให้อาหารคนยากจนคนขัดสนมากกว่าเพียงไปเยี่ยมเยียนเขาและชอบที่จะไปเยี่ยมเยียนเขามากกว่าการปล่อยทาส10 คน
اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad.
اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad.